สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม
ร้อนร้อน
มามามา
มากินไก่ย่างฮ้อน
ตำบักหุ่ง สองจานเลยแบบใส่น้ำตาลกับบ่ใส่น้ำตาลนะแม่เนาะ เอาพี่น้องเอากินกินกิน
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวนะพี่น้องเราไปตั้งกล้องให้ก่อนเด้อ
กลางมันเนาะเนาะกลางกลาง
เอามาพี่น้องมา
แซ่บ สวัสดีจ้า
จ้าจ้า
มาพี่น้องมากินส้มตำกัน
เดี๋ยวเดินมาทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ เอา เออ เออ
ทางกินเนื้อทางนั้นเด้อเขา
เออเอาละยกเอา เอารวดเอาเลย พักอยู่พี่ อันใดบ่ใส่น้ำตาล
มาคอยดู
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอา
เอามาผ่าค่ะ พ่อ แซ่บแซ่บ น้ำตำหุ่งก็แซ่บ
ครับ
ไก่ย่างวิเชียรฮ้อนๆพี่น้องค่ะ หนังมันมานามากินหนังแม่เป่าค่ะ เออแม่เป่าให้แม่ไม่กินหรอก เอ้ย
ไก่
เอาหนังเห็นมานาเด้อ มานาชอบกินหนัง กินคือกันแหละ
ตำหุ่ง อันนี้ก็แซ่บมันสุดยอดแซ่บไข่อะไร ไอ้จิ้มเนี่ย บอกไม่ได้
เพราะใส่จะกินได้มันบ่หวานปานใด
อืม
หวานบ่
เนอะ
มื้อนี้ก็คือจังเย็นๆเนี่ยเนาะ
มันบ่แดดซื่อๆแดดมันบ่ เอาลองแดดมันออกนู่น เอา
อันนี้ของข่อยบ่
ของเฮาของเจ้า
แซ่บๆนี่ อืม น้ำนี่แล้ว
กินลูกกิน อ่ะหนังมันเนี่ย ไก่เราแซ่บดีเนาะ
อืม
ไก่เรามันนุ่มไหม
มันแบบว่ามันอิ่มเอิบ มันไม่แห้ง มันจะเที่ยงพี่น้องลูกค้าลังๆมาก มาไงกินเขา
อายเขากินข้าวเนาะ โอ้โห
<laughs>
ยูทูบบ่
ครับ
ครับยูทูบเบอร์นั่นเองเนาะ
น่ากินข้าวกันมาก
ได้จักแสนแล้ว
บ่ใครในฮอดใจหรอกครับ
FC ได้จักแสนแล้ว
โอ้แสนกว่าครับ
ฮะ
แสนกว่า
200,000 กว่าโอ้
แสนกว่าครับ
แซ่บค่ะมาค่ะกินน้ำกัน
ครับครับแม่ ครับ ลุงแล้วกินอยู่ทั้งขางทั้งขาม
รถจอดข้างทางแล้วแบบ
อืม
เออมานานนี่มากกินจังขนาด เอาอะกิน
เอาไปมากคนละมันมาสูนี่เนี่ย
ก็ยังดูถูก
นี่ครับ ไก่ไม่เดียวกินกันที่บ่เหมือนแบบตอนเดียว
เออ
อืม
ลืมเออลืม น้ำจิ้มมันแซ่บแล้วค่ะว่ะ
แซ่บหวาน
อืม จิ้มมึงแม่คิง แซ่บแซ่บ
โคตรแซ่บ อืม
อืม
อันนี้อะไรกินน้ำมันกลมกล่อมเลย อืม
แซ่บอ่ะ หวานขึ้นน้ำผึ้งเลย
อืม
หวานขึ้นน้ำผึ้ง
อืม
กินแต่มากินข้าว
อืม
เนื้อไก่
ขนาดสองจานเบิ่งนะ
เบิด
อืม
แล้วแซ่บแล้วตำแซ่บ
อืม มันเป็นอีสานบ้านเฮา รสชาติ อืม อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง
มีมตี้บนเขาเป็นกล่อง มันจะหนึ่งเขามานำตัว
6 นาทีนึงคือโดนเนาะ
มันละลายจะกินขนาด
ปลาตอนนี้ไหม <laughs> พี่น้อง อืม
นี่สั่งซองตำนี่
อืม
ตะบุอิน
บ่เป็นหยังเรามีแต่เสือหวย
เสื้อหิวสิ
อืม
มันเสื้อหวย
เออเสือหิว มาน่ากินอยู่บ่มาน่า
กินนะ กินบดเป็นขา
อืม
ไม่ได้กินข้าวเด้อท่านผู้ชมเลย
อืม
กินน้ำมะเขือ ลอกกินตะนังมันไม่เอาให้ ไอเพชรลอกกินตะนังมัน มันคือจ้ำมันเนี่ยบะ มันเบิด
บ่เป็นสองจานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
หนังมันหมดแล้ว
เพราะว่ามันคนละรสชาติ
มาหน่อยกินหนังไก่
อืม
ครับ
เด็กน้อยบริสุทธิ์มันบ่ได้มี มันบ่ได้คิดอิหยังหลายเนาะ มันอยากกินมันก็กินแต่ว่ากินหนังกินหยังมันก็แซ่บ มันบ่ได้คิดแต่ว่า
น่าออกค่ะ
เด็กน้อยเนาะ อืม
มันมีเอ็นติดในเดียวหนึ่ง
อืม
เอาแบบเนื้อมันเอาเนื้อมัน เอาลูกอ่ะ มาค่ะพี่น้อง
นี่แหละมาเดินกินทาง
กินไหมกินมันเบิดไก่นะจะได้ เอา
โอ้ไม่มันก็ไม่ขี้มูกมัน
อากาศร้อนเลย
เนี่ยเอาสักแซ่บบ่แซ่บ
หวานเหมือนน้ำผึ้ง
อืม มันมีส่วนผสมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งผสมมะขามเปียกแม่นบ่ เอาก่อนปิดคลิปขออนุญาตสดน้ำเลยพี่น้อง มันแซ่บ
มันนะพ่อเนื้อมันมีบอกกิน เออ
แทนกระดูก
เอาพี่น้อง
เช็ดปากเออเช็ดปากเออเช็ด
เราคลิปนี้ไปทั้งนี้แล้วล่ะเนาะ
กินน้ำน้ำอยู่ไหน
อันนี้ขี้มูกแตกแล้ว
เอาน้ำ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
จ้า
ครับ